สิบห้าเออไอเกงขาสั้นมึงต่อยไปมันเหลือสี่เก้าไอเกงขาสั้น ตัวไอต่อยกับเกงขายาวเหลือห้าห้านะต่อยกับเกงขายาวเหลือสี่เก้าแล้วเฮ้ยตัวหนึ่งเหลือสาม
เฮ้ยมันย้ายมาได้ยังไงอ่ะ
เหลือยี่ห้าไอเกงขาสั้นเหลือยี่ห้า ยี่สองสิบเก้าเออสวยเกงขาสั้นสิบหก สิบสามห้าหมัดไอเกงขาสั้นสี่หมัดแล้วไอ้นี่เหลือสามเจ็ด
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
แล้ว
ไอ้เหี้ยเล่นโป
มาสองไม่ลงได้ไงยังไม่ได้หลอกเลย
ตอนไหนอ่ะตอนนี้ใช่ไหมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยตัวลำ
ดีมึงลงไปดูห้องล่างก่อน
เนี่ยเนี่ยเตะปุ๊บแล้วเข้าวงเนี่ยเนี่ย
ดูดิ
เนี่ยเตะปุ๊บแล้วเข้าวงเนี่ยมันจะไม่ลำได้ไงนะอยู่ข้างวงเนี่ยอยู่ข้างวงนะต่อยปกติมีเสียงเมาส์ไม่ได้กดคีย์บอร์ดเลยนะ
ตัวที่บูทเข้ามาเหลือห้าห้าไอตัวที่บูทเข้ามาเออสวยเหลือสี่หกแล้ว
เฮ้ยเนี่ยมาเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยโปรไอ้เหี้ย โปโปอันนี้ชัดอันนี้ชัดอันนี้ชัดมากอันนี้ชัดมาก
มาแล้วพี่บิด
เหลือสิบหกเหลือสิบหก
แม่งหยุดหมัดไอ้เหี้ย
มาดูว่าเลยดิ แล้วทำไมแล้วทำไมมึงบัฟมาสองไม่ลงเลยอ่ะ
เนี่ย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 ไม่ลงไหนเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกูเห็นตัวไปอย่างงี้เนี่ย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 ตัวมึงอยู่เท่ากูเนี่ยกูไม่โดนมึงสองเนี่ย
ไม่เลยมาแล้ว
ไม่ไม่ใช่
ตัวมึงอยู่
เลยมาแล้ว
อ่าโอเคโอเค
แค่ฉันเมื่อกี้ฉัน
แต่นี้ยังไม่เข้าวง
รอตอนนี้ของเข้ามา
เร็ว เกินพี่เทมเบต
ดูนะ
ไหนเนี่ย
กดต่ออย่างเดียว
เนี่ยทำไมบัฟมาสองเนี่ยดูดิ
ไหนไหนไหน
เนี่ย
ดูดูครับมึงดูใครตะกิดหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย มันมันยังไม่ถึงตัวเลย
มาหน้ากูหน้าตรงเนี่ย
ย้อนกลับไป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 
กดต่ออย่างเดียวหมัดมันก็ออกเนาะ
มึงดูนะมึงดูนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูก็โดน
มันยังไม่ถึงตัวเลย
เพื่อนกูตะกิดเพื่อนกูตะกิด
มันยังไม่ถึงตัว
เพื่อนกูตะกิด
เลย
เพื่อนกูตะกิดเพื่อนกูตะกิด
เอาไม่ดูดวงผมไหมล่ะดูของผมไหมล่ะ
มันยังไม่ถึงตัวเลย
เนี่ยบัมมันเนี้ยของกูเป็น
มันมันงี้แล้ว
ได้ไหมครับสตาฟ
อะไรนะ
ผมขอจัดให้มันบาทหนึ่งได้ไหมครับ
เบาๆ
มันร้องไม่หยุด
อย่า
จัดก็ จะจัดก็จัด
ไอ้วาว
โอเคครับเงียบก่อนนะครับงั้นผมขอจัดให้มันบาทหนึ่งนะครับ
เอาอีกแล้ว
โยไอ้เหี้ย Template skill มึงห่างกับกูอีกไกลเว้ยกูขอโทษนะเว้ยวันนั้นที่กูทำแม่มึงเสร็จในโย ไอ้เหี้ยไม่พอใจเดี๋ยวกูจัดให้อีก
เนี่ย ฮัลโหลแอดมินยังไงเนี่ยไอ้หนูไปนะ เขาปวดหัวว่ะ
ไอ้เหี้ยเจอกูจัดให้สองบาร์เหี้ยเงียบเลยเงียบเลยไอ้เหี้ยเนี่ยต้องเจอกู
สองบ้านหนีตายยังไง
เอางี้
พี่ไก่
skill มึงยังห่างกับกูอีกไกลเว้ยกูขอโทษแล้วกันนะเว้ยวันนั้นที่ทำแม่มึงเสร็จใน
ก็แอดมินฝั่งนู้นเขาก็บอกทำไม่ได้ไง
ใช่
ก็แปลว่าทำไม่ได้ก็คือโปร
โอเคครับ
ใช่ใช่
โอเคครับโอเคครับ